ผู้ชายที่บ่เป็นผู้เป็นคนนี่เด้อ มันจะวกวนแต่อยู่นำเรื่องลิ้นเรื่องกิน มันจะบ่สนใจลูกเมียบ่สนใจว่าครอบครัวจะมีเกลือมีแป้งนัวกินบ่ ค่าน้ำค่าไฟเดเนาะจ่ายแล้วบ่ค่าโรงเรียนลูกเดฮอดไสละ มันจะบ่สนใจ no สน no care ทั้งหมด ถ้าเมียถามบอกว่า เอ้าเจ้าเก่งเลยเด้เจ้าหาเงินแต่ละมื้อเจ้าเอาไปเฮ็ดสังหมดนะแต่ว่าเวลาเพิ่นไปเฮือนหมู่นี่ป้าซื้อเบียร์นี่เป็นลังหน้าใหญ่ซื้อเป็ดไปฆ่ากิน กินหมดมื้อหมดคืน นอนโรงแรมนอนบ้านพักอีกบ่กลับหอกลับเฮือน ผู้ชายประเภทนี้เนี่ยเอาไปสิบปีก็บ่เจริญยี่สิบปีก็บ่เจริญ ถ้าว่าผัวไผหรือว่าแฟนไผที่กำลังเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นผัวนะฮิปะหัวมันไปโลด ถ้าเป็นแฟนนี่นะเลิกมันไปซะบ่ต้องเสียเวลากับคนเหล่านี้ เพราะคนเหล่านี้มันบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้น แถมยังจะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาจมปักไปนำมันอีก ดึงเฮาตกนรกนำมันไปอีกเนาะสิบอกให้เด้อความเท่ความหน้าใหญ่ของมันน่ะนะมันกินบ่ได้เด้อ